สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ อ้าว ณเดชน์ครับ ลูกมาค่ะเพื่อนๆ น้องมา โอ้ย หลายอย่างเออไปไปไปไหนก็ไปลูก แหม เรียกไม่หยุด ชวนเพื่อนๆมากิน อันนี้สละจ้ะ เปรี้ยวค่ะ สละทรงเครื่องค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลยจ้า แล้วก็ <laughs> อันนี้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม อันนี้ผสมค่ะ มีมะม่วงเบาด้วย เดี๋ยวนะ อ่านมาชวนเพื่อนๆกินค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ่านจะยกอยู่อย่างนี้ละค่ะ วางไม่ได้ค่ะ มันอยู่ข้างล่าง นี่ค่ะ คำแรกขอเป็นมะม่วงเบานะคะ เนี่ยค่ะ มันจะ อุ้ย <laughs> เนี่ยอะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม น้ำปลาหวานหวานจะลองกินนะคะเพื่อนๆ ลองค่ะ อืม อืม ได้ ว้าย ขอลองอันนี้ เปรี้ยว ชิม ขอชิมก่อนนะคะ เมื่อกี้มันเปรี้ยวเกิน <laughs> สละมันเปรี้ยวค่ะเพื่อนๆ อ้าว น้ำจิ้มไปไหนเนาะ น้ำจิ้มก็ไม่เจอ เจอแล้วค่ะ มันจะมีพริกป่นโรยหน้าเห็นปะ อ่าฮ่า นะคะ อืม เฮ้ย ขอโทษค่ะเพื่อนๆ ทั้งมือทั้งไม้นะคะเพื่อนๆจ๋า ล้างมือมาแล้วจ้ะ เปรี้ยว อืม อืม โอ้ย มะม่วงเบารอบนี้ขอชิ้นเล็กจ้ะ รอบเมื่อกี้มันฝืนไป นี่อ่ะ อ๋อ ยังมีอีกอยู่ข้างหน้าค่ะ ผู้ดีกินข้าวค่ะ น้องพิงค์ค่ะ มีผู้ดีกินข้าวกิน โอ้โห ไม่มีทิ้งมี ล้นเหลือไม่มีหกเลยนะคะ โอ้โหมันเปรี้ยวจนเหงื่อออกเพื่อนๆ <laughs> อ่ะ องุ่น อืม อืม นี่อีก อุ้ย <laughs> อืม อืม ผู้ดีกิน ลูกสาว <laughs> นุ่นพ่อ อืม เคี้ยวนานไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ อืม มีพุทราดองด้วยจ้า นี่เดี๋ยวนั่งกินพุทราดองให้ดูนะคะ โอ้ มาทางนี้ <laughs> อันนี้น่าจะรอด อืม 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 แซ่บ โอ้ย ต้องเลือกกินพุทราละ <laughs> เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อืม อืม กินไปเยอะแล้ว อืม ชอบกินผลไม้อยู่จ้ะ แต่บ่ชอบเปรี้ยวขนาดนี้จ้ะ น้องพิงเล <laughs> น้องมา น้องมาลูก <laughs> อยู่แต่กับหมูกับหมา <laughs> อืม อืม <laughs>